ครับอะไรก็มียาอาซิแล้วก็ป้าสาแล้วก็นางรำ อีกท่านหนึ่งนะครับไม่รู้จักชื่อนะครับ FC นะครับนี่ก็ มีนางรำสามนางรำนะครับ FC
โอ้ยนอ โอ้ยนอมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ผู้ปาริจิตไทย เจ้าเอ๋ย โอ้ยนอมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยนอฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮียเฮีย เฮีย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  ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แน่น แน่เลย เขาไปเอาเงินแล้วได้ โต ตะบอกเปรี้ยวแล้วบอก เออไปเอาไปเฮ้อเปรี้ยวให้รับไปซะ โอ้ย ยังไม่ได้ยอดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย พี่เสือคะ พี่เสือ แอดเสือ พี่เสือคะ
ปีนขึ้นบ่ ปีนขึ้นแบบนี้บ่ เรียกอะไรบัดนี้
โตสั้นหมูขี้ร้าย
โอ้ยเขาวิบบัดนี้ตีมือบ่คือกันเนาะ
เออ
เย็บหน้าเย็บหลัง
เป็นสิ
ความหมายนะอยากเห็น เห็นสักกะบะไป มันบ่ได้
ไม่ได้ไปจ้า ปาไปกับลุงแต่แอนแจ้งป้าแล้ว
เออ S26 เบอร์2เออ
ได้รับรางวัล
S26 เด็กที่โลตัส เดี๋ยวไป เออเบอร์2เลข7ในกล่อง มันจะมีเลข1เลข2เลข3ใช่ไหม เลขในกล่องเลข2
เอากันไก่มาตัด
เป็น ร้าน สามห่อแล้วก็แอปเปิ้ลด้วย มันสูงมากเลยนะ ไปเถอะยิ่งสวย
ต่อยคู่มือก็งามมันนะ ป้าอยู่เบาก่อนนะนะเตยค่อยละมาดาค่อยละมาดารับตังหลัง นี่ เบิ่งก็เลยไปจะเบิ่งรุ่นมันแบบนี้ละนี่ เพิ่นหน่อยก็เว้ยอ้อแล้วหมู่นั้น ตอนค่อยไม่อยู่ มือตอนนี้ค่อย ตัวเมา แป่นเพิ่นน่ะนะของมันนะมันหก มันเป็นคือ ถาง
เอ้ามันเพิ่นไปกล้วยหอมทองนะ
คือ
หอมหัวใหญ่ เจ้าคือบ่พูด แต่เจ้าคือบ่พูดไปปลูก เพราะเรา จักหอมทองหอมทอง
เอามาเนี่ยจ้ะ
เรานี่ มันบ่ได้เห็นมันทองทอง ลืม
จะมากันมาหมด <laughs> จำเงินทองฟ้ามีผลิต
โอ้ รำจบตั้งนานนะคะ FC นี่ก็ลุงหว่างไปด่วนลืมเอา
มา
เออ เอาทำงานอีกแล้ววะ
เออมา
โอ้โห
เร็ว
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วมันแห้งสวย
อืมอืมอืม
บ่ให้เสือขึ้น
หืม
ไป แล้วพี่ลุงวางลุงวาง พี่วาง
หืม เดี๋ยวก็ขึ้นต่อ
มันจะไปเปลี่ยนกันตรงไหน